นางงามประจำทีมงานพี่น้อง
นี่ละค่ะ มาแล้วค่ะ
หนูอย่าหัน เออ อย่าหัน โอ้ย เนี่ย
นี่ตัวมันแต่งงานน่ะบ่
เอ้า มีผัวแล้วเขาประกวดได้อยู่บ่ค่ะ
ไม่ได้ประกวดเนี่ย ไปเอาหางเครื่องมาซ้อมเนี่ย
มันมีหยัง
ไปปลูกเอาอยู่ต้นมะพร้าวอยู่ข้างต้นไผ่หาด
เอาไปพุ้น
แม่น สุดยอดอีหลี
แล้วหางเครื่องต้องเปิดวงก่อน
นี่เขาแนะนำตัวนี้หานี่ก็ได้
โอ้ แนะนำตัว
มีสาวปุกลุก สาวตองอู สาวมอส สาวลูฟ บุญพุ่นปะนางแบบพี่น้อง
ผัวใครนี่
<laughs> เมียข่อยนี่แหละ
เอา
หุ่นปะนางแบบบ่
เปิดไม่แน่
รู้ผัวให้กำลังใจอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว ป้ากูว่ามัน คุณว่าแม่ตุ๊กใบยก
สูง ตุ๊กใบยก ที่สองล่ะ โอ้ น้องต้น ฮะ โอ้ ถือว่ามันค่าขี่ น้องคนนี้แหละคะ
ค่าขี่
น้องคนต่อไปล่ะคะ น้อง
น้องโรเบิร์ตค่ะ
น้องโกกิ
เป็นไงล่ะ
อีหยังนั่นสู สะพงดำๆ นั่นน้องอีหยัง
เฮ็ดจังไดจ้า
คอยแล่นหาอยู่หาดทรายนี่คอยหา ว่าแต่ก็สิได้มา
คือว่ามันปูลง
หมู่บ้านเจ็ดสาวอันตรายเนาะ วันนี้สี่สาวอันตราย เฝ้าเต้นแล้วก็สิพาไปยืนเฝ้าต้นบอกกัน
อ่ะ ดนตรีมาแล้วค่ะ
ดี พี่น้องเบิ่งเด้อ
โอ้ย บังดาบที่เสียงม่วงๆ เลย
<laughs>
อย่าตกใจด้วยล่ะ
ด้วยนะคะ โอ้โห โอ้ย ไปค่ะ
ไปหานอนแต่แม่พาอะไรมาหามาผู้สาว
ตอนนี้ประกวดรถเก๋งข้างนอก
ประกวดรถที่มาถ่าย
ที่ลานหางหอน
เออ
หมายเลข 1
หมายเลข 1 นางสาวซาร่า เอาเดินมา
น้องคากิ หมายเลข 1 นางสาวยู
แอดมินถามว่าแฟนอันเมียผู้ใดพี่น้อง
องค์การบริหารส่วนใดของตำบลส่งเข้าประกวด
น้องค่ะ
สัดส่วน 26
นี่ นี่
28
นี่
ความสามารถพิเศษกินก๋วยเตี๋ยว2ถ้วยพร้อมเวลาเดียวกัน
ไม่ใช่
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวบวกข้าวปุ้น
หมายเลข2นางสาวซาร่า ประเทศไทย
เนี่ย เนี่ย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  เนี่ย
เพราะเขากำลัง
เดี๋ยวอันนี้มันนั่งเฮ็ดยังก่อนนั่งไม่เฮ็ดยังอยู่วงเฮา
เต้นค่ะเต้น
เอาหุ่นจังซี่หรือมีเดียงจัง
แม่น
เต้นแถวไหนล่ะ
แถวนาค่ะ
นายัง
นากองค่ะ
โอ้โอ้ซาลาทีนี่อ้าวมันผู้ใดบ่ได้เทพซาลา
โทษค่ะว่าอันเฮ็ดหยังก่อนค่ะคุณจีไหมค่ะ
งาน
สิโทษทั้งสิลง เอาไม่มันกันน่ะ ที่บ้านมีซ่องก่อนนั่นใช่ไหม
ครับ
นี่
ป้ามันคือกบแย่งแรง
นี่นี่
โอ้ยหนูไม่เห็นเขาเลยนะลูก
โอ้ย
ตายแล้วท่าโพสกูกลัวจังเลยหมายเลขต่อไปค่ะ
หมายเลข 2 นางสาวกูกิ
เดี๋ยวขอไปหน่อย
พ่อวุ่นวายอะไร
อะไรคะ
ป้า
หลวงพ่อ
ถูกชะตาขอจับมือหน่อย
เฮ้ย
หลวงพ่อไม่ใช่กิจของสงฆ์ไปนั่งค่ะ จะจ้างอะไร
หลวงพ่อนั่งลงค่ะหลวงพ่อนั่งค่ะ
หลวงพ่ออย่าวนวัวค่ะนั่งก่อนไม่ใช่กิจของสงฆ์อย่างว่าล่ะค่ะ
หมายเลข ไปค่ะ
มาแล้ว
หมายเลขต่อไปค่ะ
นางสาวโรเบิร์ตไปค่ะ
จัดงานวัดพระสมมิตรประกวดนางงามตีหลวงพ่ออะไร
หามือเคยพูดเขาไปงานตีมวย
น้ำจ้อย
กลับขึ้นมาจะถึงนอนนะ หมายเลข4นางสาวเกณฑ์ลุก
นางสาวแคนตรุป
มหานักส่งเข้าประกวด
พูดน่ะ
ว่าแปลก
พูด
หามาคือผิดกระดอกกัน ไปใส่กันโทษน้ำโทษน้ำ
ขาปัดกล่อง
หันหน้ามานี่แหม
โชว์ข้างหน้า
อุ้ยสะอ่อนสะอ่อนแอเนาะแอข้างหลังเนี่ย
อะไรเนี่ยครับ
แอกุกดา
เขาไม่ได้ว่าด่า
ทำไมล่ะคะ
นี่มันอยากอายคนอาจารย์สี่คนเชิญค่ะเชิญข้างหน้าครับ
เชิญนางงามรวมตัวค่ะ
น้องยูกินี่พระเอกวัดศรีพดุลส่งเข้าประกวด หมายเลข2
ซาร่าใครส่งเข้าประกวดครับซาร่าเนี่ย
เรามาประกาศรางวัลแรกเลยนะคะโอ้โห รางวัลขวัญใจหลวงพ่อ
ว่ามีขวัญใจหลวงพ่อด้วย
เกี่ยวยังกับพระ
หลวงพ่อเชิญค่ะ หลวงพ่อเชิญมอบรางวัลค่ะขวัญใจหลวงพ่อ มอบรางวัลให้แก่นางงาม นิมนต์ค่ะ
หลวงพ่อมอบรางวัลให้เกียรตินางงาม
รางวัลขวัญใจหลวงพ่อจะตกเป็นของใครนะคะ
มันจะว่าพระมาเกี่ยวยังกัน
เอา
ขอดนตรีหน่อยค่ะเราจะลุ้นแบบระทึกใจค่ะ
ขวัญใจหลวงพ่อ
ได้แก่
หมายเลข
หมายเลข
2คุณ ซาร่า
กูว่าแล้วนางงามหลอก
โอ้ยรางวัลไม่จะได้สิมีเนาฉันขอแรงก่อน เจ้าสิมีเจ้าฉันสิหลวงพ่อ ที่ไหนทั้งวัดนี่ก็เลยเพิ่นมากไหมผู้นี้ไหม
จ้า เชิญนิมนต์ไปนั่ง
โอ้ยังมีโจ๊กครับอยู่ค่ะ
โอ้โจ๊กมะม่วงนะคะ
คุณปุ๊กลุกคะ
ฮะ
เงินรางวัลนี้มาจากที่ไหนคะขวัญใจหลวงพ่อ
จากพระอาจารย์นะคะวัดป่าศรีชัยมงคล ส่วน หลวงพ่อแหลมอันทโตค่ะ
หลวงพ่อคะอย่าเดินยืนนานค่ะเดี๋ยวไข่ร่วงเชิญนั่งค่ะ
รางวัลต่อไป
รางวัลต่อไปค่ะรางวัลต่อไป
รางวัล ขวัญใจช่างกล้า
ฮะ
ช่างกล้ามาประกวดนี่แหละค่ะ
หรือว่าช่าง ขวัญใจช่างกล้อง
ฉันมือเดี๋ยวบ่มีมาไล่พากันเลยดีดีดอก
นี่ไปค่ะหนูเหรียญถามมาไล่ทีเดียวนี้
รางวัล
รางวัล มิตรขวัญใจช่างกล้า
ได้แก่
ได้รับรางวัล 5,000 บาทกับขนมปี๊บอีกหนึ่งปี๊บ
สุดยอดมากเงินรางวัลนี้จะเป็นของใครนางงามแอคท่ารอเลยค่ะ นางงามช่างกล้าได้แก่หมายเลข
เดี๋ยวค่ะ เรียนเชิญดร.
ได้แก่น้อง
ศาสตราจารย์ การชัยบรรลัยศิลป์เชิญขึ้นมอบรางวัลค่ะ
การใช้เราคลิปเบิดมือไทยแต่คลิป แต่เดี๋ยวอยู่ได้กินน้ำเพลินอยู่ด้วยล่ะ
ในฉายายายไลร้อยคลิป
พี่น้องก็เอาปลาหมึกมาฝากแค่มือนี่
ได้แก่หมายเลข ได้แก่น้องโรเบิร์ตค่ะ
ขอบคุณรางวัลจากพี่นุชตั้งก่อนนะคะ โอ้โห ประกวดแล้วกับเมียเลยเฮ้า
โอ้ยด่าอีนี่กวนบางคู่บางไฟพอใหญ่แล้ว บางบองนี่แม่โอ้ย
รางวัลต่อไปค่ะเงินรางวัล
500 บาทค่ะ
500 บาทพร้อมกับโล่พระราชทาน นางเอก มีดแอ้ขาใหญ่
มีแข้งใหญ่
มี แอ้ขา แอ้ขาเนียนแอ้ขาใหญ่แอ้ขาสวย ผิวสวยนางงามผิวสวยได้แก่
เรียนเชิญ ดรแพทย์หญิงฝ้ายนฤมลเพชรเบืองกุยมอบขึ้นรางวัลค่ะ
ขอดนตรีเลยค่ะ
เป็นหอดหมอหรอกค่ะ หมอศรีธัญญาค่ะ
เชิญแพทย์หญิงกกน
มีอะไรจะกล่าวกับนางงามไหมคะ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆไปเข้าค่ายไป
สมควรได้เป็นหมอศรีธัญญาค่ะ
ไปเข้าค่าย
รางวัลขวัญใจช่างกล้า
ได้แก่ ใครคะคุณปุ๊กลุก
หมายเลขหนึ่งนางสาวแคนตลุกค่ะ
โอ้ช่างกล้าประกวดมามึงนะ
ประกาศทีนะคะขอค้าน
ฮะ
นางงามหมายเลข 4
อะไรอะไรอะไร
ขอค้าน
เดี๋ยว
ผู้เข้าประกวดหมายเลข4
อุ้ยเอา
นางงามอย่าวีนนะลูก
มึงบอกถึงเงิน500ไม่เย่500คนไม่ได้แม่ย่างของไอ้สุด
แม่ประกาศเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคุณยุพวน
หนูอย่าวีนหนูหมายเลขสี่ลูกหมายเลขสี่นางสาวแคนตาลูกค่ะ
ตายแล้วนางงามจะตีกับกันพิธีกร
ห้าพวกมึงพนัน
เออแง่เขามาแง่ไปพุ่นไปมอบเพิ่นผู้พิกล้องผู้น่ะผู้กล้าสู
อะไรไป
หมดหรือยังคะ เหลือใครคะ
ผู้ที่ได้ชนะเลิศ
ไม่ใช่
อะไร อย่าไปกาดประกาศหรอครับ
รางวัล ขวัญใจสื่อมงคล
สื่อมงคลสื่อมวลชน
ไม่ใช่
สื่อมวลชน
หนาม
ขวัญใจสื่อมงคล
สมพ่อกันพิธีกรบอกพิจารณามันว่างเว้ง
คง
หรือหามงคล
ได้แก่เรียนเชิญ ดร.ศาสตราจารย์วัดศรีวดลขึ้นมอบรางวัลค่ะ
งามบ่พี่น้อง ยามเพิ่นแต่งหน้าเพิ่นหวานซะใด
เดี๋ยวค่ะขอเชิญด็อกเตอร์ท่านด็อกเตอร์พูดหน่อยสักคำหน่อยนะคะ
แต่ละนาง
ทำเพื่อนผู้คนทุกคนอย่าทำนะ
โอ้ยให้แบบไหนมึง ทำไมพูดอย่างนี้
ไอ้สัญญาณมันเยอะ ไอ้พูดไทยไม่ค่อยออก
โอเค
นะ
งั้นไม่ต้องพูดค่ะ
แล้วไม่พูดนะแล้วไม่พูดไม่เคย
รางวัลขวางใจสื่อมงชง ได้แก่หมายเลข 1ค่ะ
โอ้ยของนางงาม
ไม่ใช่หนู
ไม่ใช่ของผู้มอบ
เอา
<laughs>
ไม่หยุดดี
เป็นไทยวิดีโอตัวเป็นไทยภาพนิ่งเอาแล้วพอแล้ว
เอาเชิญนางงาม
เขาให้มามอบรางวัลเขาไม่ให้มาฉวยมาฉกมาฉวย ต่อไปค่ะ
อ้าวสำหรับคลิปนี้พี่น้องขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ
ต่อไป เชิญนางงามพักผ่อนก่อนนะคะ
ค่ะ
สำหรับการประกวดนางงามเนาะพี่น้องเนาะ
เชิญนางงามพักผ่อนรอบแรกคือ รางวัลของเรานะคะ
ค่ะ
ผู้สูงดีแต่ว่าตัวไม่ได้ไปเล่นน้ำแต่ได้ระบูเนาะ
สำหรับคลิปนี้มหานัทขอบคุณคร
เอาแข่งๆเนาะเนาะเอาขนัมเก็บไว้เดี๋ยวสิบอก
บ